INS Nilgiri เก้า เป็นเรือฟริเกตที่ถูกออกแบบและสร้างขึ้นภายใต้โครงการโปรเจกต์ สิบเจ็ด เอ ของกองทัพเรืออินเดียซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการพัฒนาเรือรบที่มีความล้ำสมัยที่สุดของประเทศ จุดประสงค์หลักของโครงการนี้คือการเสริมความแข็งแกร่งให้กับกองทัพเรืออินเดีย เพื่อรองรับภารกิจทั้งการป้องกันน่านน้ำ การคุ้มกันเรือบรรทุกเครื่องบิน และภารกิจต่อต้านเรือดำน้ำในยุคที่ภัยคุกคามทางทะเลซับซ้อนมากขึ้น ขีดขีดขีดการออกแบบและเทคโนโลยีระดับโลก INS Nilgiri เก้า ถูกออกแบบด้วยเทคโนโลยีล่องหน Stealth Technology ที่ช่วยลดการตรวจจับจากเรดาร์และเซ็นเซอร์ของศัตรู ตัวเรือมีโครงสร้างแบบลดการสะท้อนสัญญาณเรดาร์ อาร์ ซี เอส Reduction Design พร้อมระบบลดเสียง Noise Suppression System ที่ช่วยให้เรือสามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างราบรื่นและปลอดภัยในทุกสถานการณ์ เรือมีขนาดระวางขับน้ำประมาณ หกพันเจ็ดร้อย ตันความยาวกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เมตร และสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง ยี่สิบแปด นอตพร้อมรัศมีปฏิบัติการกว่า ห้าพันห้าร้อย ไมล์ทะเลทำให้สามารถออกปฏิบัติการได้ยาวนานโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงบ่อยครั้ง ขีดขีดขีด ขุมพลังและระบบควบคุม INS Nilgiri เก้า ใช้ระบบขับเคลื่อนแบบ Combined Gas and Gas ซี โอ จี เอ จี ซึ่งผสมผสานระหว่างเครื่องยนต์กังหันก๊าซโรลส์รอย เอ็ม ที สามสิบ และเครื่องยนต์ดีเซลประสิทธิภาพสูง ระบบนี้ให้ทั้งพลังงานความเร็วและความประหยัดเชื้อเพลิงในระดับสูงสุด นอกจากนี้ยังติดตั้งระบบควบคุมการนำทางและการสื่อสารแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ที่สามารถเชื่อมต่อกับเครือข่ายยุทธการของกองทัพเรือได้อย่างไร้รอยต่อ ขีดขีดขีด อาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทรงพลัง INS Nilgiri เก้า มาพร้อมอาวุธครบมือสำหรับทุกภารกิจไม่ว่าจะเป็นการโจมตีทางอากาศทางผิวน้ำหรือใต้น้ำ ระบบปล่อยขีปนาวุธแนวตั้ง วี แอล เอส ติดตั้งขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานแบบบารัก แปด ซึ่งสามารถโจมตีเป้าหมายได้ในระยะไกลกว่า เก้าสิบ กิโลเมตร ขีปนาวุธต่อต้านเรือรบ ใช้ขีปนาวุธบรามอสที่มีความเร็วเหนือเสียงและความแม่นยำสูงระดับโลก ปืนเรือหลักปืนขนาด เจ็ดสิบหก มิลลิเมตร แบบ Super Rapid Gun Mount สำหรับการป้องกันระยะใกล้และการโจมตีเป้าหมายผิวน้ำ ระบบต่อต้านเรือดำน้ำ ติดตั้งท่อยิงตอร์ปิโดและระเบิดลึกพร้อมระบบโซนาตรวจจับใต้น้ำรุ่นใหม่ที่พัฒนาโดยอินเดียเอง ขีดขีดขีด ระบบเรดาร์และการตรวจจับขั้นสูง INS Nilgiri เก้า ใช้ระบบเรดาร์ เอ อี เอส เอ Active Electronically Sky Array ซึ่งสามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้หลายร้อยเป้าพร้อมกัน ระบบนี้ทำงานร่วมกับระบบควบคุมการยิงแบบอัตโนมัติ ทำให้เรือสามารถตอบโต้ภัยคุกคามได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันทางอิเล็กทรอนิกส์ Electronic Warfare Suite ที่ช่วยป้องกันการรบกวนสัญญาณและการโจมตีทางไซเบอร์จากข้าศึก ขีดขีดขีด ความสามารถด้านอากาศยานและระบบสนับสนุน INS Nilgiri เก้า มีดาดฟ้าและโรงเก็บเฮลิคอปเตอร์ขนาดใหญ่ รองรับเฮลิคอปเตอร์แบบ เอ็ม เอช หกสิบ อาร์ ซี Hawk หรือ เอช เอ แอล ทู วี ซึ่งสามารถใช้ในภารกิจลาดตระเวน ต่อต้านเรือดำน้ำและช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเล เรือยังมีระบบควบคุมการบินอัตโนมัติและระบบเติมเชื้อเพลิงกลางทะเล ทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้ต่อเนื่องโดยไม่ต้องกลับฐาน ขีดขีดขีด ความภาคภูมิใจของอุตสาหกรรมต่อเรืออินเดีย INS Nilgiri เก้า เป็นเรือลำแรกในตระกูลโปรเจกต์ สิบเจ็ด เอ ที่ต่อขึ้นโดยอู่ต่อเรือมาซากอนด็อกชิปบิลเดอร์ลิมิเต็ด เอ็ม ดี แอล ซึ่งเป็นอู่ต่อเรือชั้นนำของอินเดีย เรือถูกสร้างโดยใช้ส่วนประกอบที่ผลิตภายในประเทศมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นความสำเร็จครั้งใหญ่ของโครงการ Make in India ที่มุ่งเน้นการพึ่งพาตนเองด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ ขีดขีดขีด บทบาทเชิงยุทธศาสตร์ในภูมิภาค ในยุคที่มหาอำนาจทางทะเลแข่งขันกันอย่างเข้มข้น INS Nilgiri เก้า จะมีบทบาทสำคัญในการรักษาความมั่นคงในมหาสมุทรอินเดีย ทั้งในด้านการคุ้มครองเส้นทางเดินเรือ การต่อต้านการละเมิดน่านน้ำ และการร่วมปฏิบัติการกับกองทัพเรือพันธมิตรทั่วโลก อินเดียคาดหวังว่าเรือลำนี้จะเป็น กระดูกสันหลัง ของกองเรือผิวน้ำรุ่นใหม่ที่จะเสริมศักยภาพการป้องกันประเทศอย่างมหาศาล ขีดขีดขีด สรุป INS Nilgiri เก้า ไม่ใช่เพียงแค่เรือรบแต่คือสัญลักษณ์แห่งยุคใหม่ของกองทัพเรืออินเดีย ที่รวมเอาเทคโนโลยีล้ำยุคพลังการต่อสู้และการออกแบบที่งดงามไว้ในลำเดียว มันแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศด้วยตนเอง และเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ที่อินเดียจะยืนหยัดอย่างมั่นคงในฐานะมหาอำนาจทางทะเลแห่งเอเชีย